เชื้ออลิซาเบธคิงเจีย คร่า ยี่สิบ ชีวิต เชื้อแบคทีเรียเอลิซาเบธคิงเจีย แบคทีเรียที่แสนจะลึกลับ ได้คร่าชีวิตเหยื่อเคราะห์ร้ายไปแล้ว ยี่สิบ ราย ในสหรัฐอเมริกา เชื้อแบคทีเรียชนิดนี้สามารถพบได้ในดิน แม่น้ำ และอ่างเก็บน้ำทั่วโลก เชื้อชนิดนี้เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบในทารกแรกเกิด และก่อให้เกิดโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรือติดเชื้อในกระแสเลือด และระบบทางเดินหายใจติดเชื้อในคนทั่วไป โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังจะส่งผลให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ อาการของผู้ติดเชื้อจะรวมไปถึง มีไข้ หนาวสั่น ปวดศีรษะ และปวดคอ เช่นเดียวกับการติดเชื้อที่ผิวหนัง มีการยืนยันผู้ติดเชื้อ หกสิบเอ็ด กรณี ในรัฐวิสคอนซิน มิชิแกน และอิลลินอยส์ โดย สิบแปด รายเสียชีวิตในรัฐวิสคอนซิน หนึ่ง รายในรัฐมิชิแกน และ หนึ่ง รายในรัฐอิลลินอยส์ ทีมแพทย์ได้พยายามสุดความสามารถในการตรวจสอบแหล่งที่มาของการติดเชื้อ และสาเหตุของการระบาดของโรคในหลายรัฐ